แสดงว่าตรงนี้บ่มีคนย่างมาเมื่อเช้านี้ เห็ดมันถึงบานได้ทุกคน นี่ค่ะ โอ้เนาะ นี่ค่ะทุกคน โอ้นุ่มแล้วค่ะนี่เห็นบ่ พระเจ้าบ่ย่างมานี่เมื่อเช้านี่มันบานแล้ว วราพรในฝรั่งเศสสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคนเด้อจ้ะ ป้าพี่น้องค่ะ ไปเก็บเห็ดรอบบ่ายกับวราพรกับพี่น้องมื้อนี้ปะ ไปย่างนำกันค่ะพี่น้องไป ไปไปไป เข้าป่านี่แหละไปเลย ไปดูซิว่ามันจะมี เห็ดเหลือให้วราพรเก็บไหมรอบบ่าย บ่แม่นเขาเจ้าเก็บหมดกันหมดแล้วติพี่น้อง ค่ะ จะมีไหมเนาะเห็ด ไปค่ะทุกคน มาเก็บเห็ดนี่นะใกล้ๆหนทางนี่พี่น้อง บ่ต้องไปย่างไกลดอกเฮามาย่างคนเดียว ได้ก็เอาไม่ได้ก็ไม่เอาก็เท่านั้นแหละ ค่ะทุกคน ไปค่ะ ยังไม่เจออะไรเลยค่ะทุกคนค่ะเอา เพราะว่าฮอยเขาเจ้าเก็บไปนี่แสดงว่ามีรอยเป็นหลุมเก็บ เก็บไปแล้ว <laughs> โอ้เนาะ ไป มีฮอยเขาเจ้าเก็บตัดขาไปแล้วพี่น้อง ไปค่ะ จะมีให้เราไหม ไปลุ้นนำกันค่ะพี่น้องไป อ่าเจอแล้วค่ะพี่น้องค่ะ สองดอกนะ แต่ดอกนี้ติปิเลยค่ะ โอ้ยฮอย ยังกินมันแล้ว เดี๋ยวไปเอาดอกนั้นค่ะทุกคน เอ้า ฮอยเห็ดกำลังขึ้นดีนี่นี่ มันไม่พอน้ำ โอ้บ่แม่นสองดอกมี <coughs> มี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 เพื่อนมันด้วย นี่ นี่ อ่านี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะทุกคนนี่ค่ะ ตัดขาค่ะพี่น้องนี่ค่ะ นี่ นี่ค่ะ ก็โอเคอยู่นะทุกคน ช่วงบ่ายเห็ดก็อาจจะแบบ ออกรอบบ่ายเนาะ มันพ้นเนาะ ซุมเขาเจ้าย่างไก่ ปะ มาเจอดอกนึงค่ะทุกคน โอ้ยเนาะ น้อง <laughs> ค่ะ ไปต่อค่ะ ช่วงบ่ายก็คงจะมีเห็ดดอกเล็กๆให้เก็บนะพี่น้อง เอ้า มันมีสองดอกดิฮะ นี่ค่ะ คืออะไร เอ้า ไม่ใช่ มีดอกเดียว <laughs> ตาฝาดแล้วนะพล ไป ตัดขาค่ะพี่น้อง นี่ค่ะดอกหนึ่งทุกคนค่ะ ในปลาย แล้วก็ดอกหนึ่งอยู่ทั้งหนาน โดนแม่งกินแล้วค่ะพี่น้อง โอ้ยเนี่ย เห็นปะ <laughs> โดนแมงกินแล้วค่ะ เดี๋ยวไปตัดขาค่ะทุกคน จะเหลือไว้แต่เห็ดดอกเล็กๆเลยช่วงบ่ายอะ เห็ดลอดสายตาฝรั่ง คือกระเจ้า ย่างรุ่มรุ่มรุ่มไปทางใน ก่อน จะเก็บไปเรื่อยๆ <laughs> หลังมาเจออีกแล้วดอกหนึ่งค่ะทุกคน นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวตัดขาค่ะ เวลาพ่นเหลียวไปข้างหน้าเห็นตั้งแต่ หมากแอปเปิลโลน <laughs> ก้มลงเห็นดอกเห็ดค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ขาวจั๊วเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ อืม นี่ค่ะ เดี๋ยวมาตัดขากันพี่น้อง ค่ะ เดี๋ยวเอา ดอกนี้มาตัดขา ไปต่อค่ะ โอ้ย เก็บมันยางไก่ดอกนี้แล้วพี่น้อง หมูมันวังหันแม่ อ้อเนาะ เฮ้ย เบิดเจอ เบิดเจออีกแล้ว เอาละพร ค่ะ ไป หมากแอปเปิลหน่อยพี่น้อง กินได้เลยนี่ค่ะ นี่ เอาใส่กระตากันตาย บุ๋ย นี่ค่ะพี่น้องค่ะดอกหนึ่ง แล้วพ่น เดี๋ยวไปไกลๆเห็นดอกหนึ่งอยู่พูน โอ้ย นี่นุ่มแล้วค่ะทุกคน อ๋อ มันบานแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวตัดขาทีหลัง ไปดูดอกนั้นค่ะ ว่ามัน cèpes เลยพี่น้อง โอ้ มีดอกหนึ่ง โอ้ สิย่างไก่มันได้ปะเนี่ย เดี๋ยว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  แสดงว่าตรงนี้บ่มีคนย่างมาเมื่อเช้านี้ เห็ดมันถึงบานได้ทุกคน นี่ค่ะ โอ้เนาะ นี่ค่ะทุกคน โอ้นุ่มแล้วค่ะไหนเห็นบ่ พระเจ้าบ่ย่างมานี่เมื่อเช้านี้มันบานแล้ว อ่าตัดขาค่ะทุกคน นี่ก็ไปแกงก็แซ่บคือกันล่ะพี่น้อง บางทีก็สวยเลือกได้ บางทีก็สวยเลือกไม่ได้ เนาะมา ค่ะ ไปต่อค่ะ น้องมันค่ะพี่น้อง น้องมันค่ะ นี่ค่ะ นี่ ค่ะ ตัดขาค่ะ นั่งลงก็ว่าจะตัดขาเห็ดเลี้ยวไปเห็นดอกนั่นพี่น้อง โอ้ นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวตัดมันพร้อมกันเลย นี่มันจะได้เป็นคู่เนาะค่ะ ค่ะ ดอกเล็กๆ เก็บเล็กผสมน้อย เดี๋ยวก็ได้ ค่ะ ไปต่อ เดินมาจะเอเห็ดสามดอกทุกคน ตรงป่าใหม่นี่พี่น้อง โถ เอาเดี๋ยวกัน ตุ๊บไป ดอกนะ นี่บานเลยเสร็จละสองดอก นี่ค่ะทุกคน ใต้ขอนพี่น้อง มีฝรั่งย่างมากค่ะพี่น้อง <laughs> โอ้ยหัวหลุดเลย นี่ค่ะ ตัดขาเห็ดนี่ฝรั่ง ย่างมากนี่เห็ดเต็มกระตายอีกเลยทุกคนเอ้ย ค่ะ ไป หนาวราพรน่ะดอกหนึ่งพี่น้องค่ะ โอ้ มีสองดอก ดอกหนึ่งอยู่ใกล้กันนู่น สวยมาก เห็ดเริ่มโผล่ <laughs> เห็ดเริ่มโผล่รอบบ่าย เห็ดรอบบ่ายเริ่มโผล่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ตัดขาค่ะ มีเสียงเด็กน้อยเอิ้นฮ้องเอิ้นแม่เพิ่นช่วงบ่าย ป่า วราพรกับพ่อใดเลยพี่น้องค่ะก็ขอบคุณพี่น้องสุขุทุกคนเนาะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอให้จ้ะ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ